เหมือนจะรู้เลยครับ ผมว่าจะไปต้องจอดที่ไหน ดูครับ อันนี้เราไม่ต้องนำทางนะครับ ผมเหมือนจะรู้เลย เดี๋ยวให้เขาเลือกนะครับ ผมว่าหลังไหนเขาจะทำพิธีนะครับพ่อคุณแม่ไม่รังเกียจเลยครับ ผมดูครับผม นี่นะครับ
โอ้ดูกล้วยควนโต โอ้ คุณน้านะคะ ให้กล้วยเป็นเครือเลยนะคะ ทำงานก็ต้องได้รางวัลนะคะ ดูนะคะ โอ้รางวัลเป็นเครือเลยนะคะกลับมา อยากโอ้หันไปโอ้ยกขาด้วย
ขอบคุณครับผม
ดีใจ ของเชื่ออะไรดีแม่นี่เอา แม่เด้ แม่เราขออยู่เอานี่แม่นี่แม่ลงมาตามแม่ น่ะจันเอาให้บ้าง ดีใจเย็นอยากเออบ้าง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
ได้ละเอาบ้าง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ ก็สวัสดีกับเช้าวันที่ 4 นะครับ เช้าวันที่ 4 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับผม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ข้างยำ อะไรยายโยน งาเด้ใส่ปากแล้วหยำกินกล้วยแล้วหยำยาโยนไว้ โอ้โหจักบาทที่นี่บอกว่าลูกภาษา เป็นหยำอยู่ เอาเถอะ ว่าไป
ก็ได้เก็บเองเลยครับคุณแม่ครับบนสูงเก็บเอานะแม่แล้วสูง
ดีนะ
เก็บเอาเก็บ
ดี ดีไปเป็นเขาใจง่วงแล้ว
เก็บ
เออเห็นไหม
ครับผมขอบคุณครับ
ไป เฮ้ยประกาศรอ
นะครับก็จะ ว่างเปล่านะครับ ดูในหมู่บ้านนะครับ ดูซอยในหมู่บ้านก็จะไม่เหมือนช่วงที่ 31 หรือว่าวันที่ 1 นะครับ ผมตอนนี้ วันที่ 4 แล้วผู้คนก็เริ่มกลับ ไปทำงานนะครับ อาจารย์ของเรา ว่าไงอาจารย์ ครับขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผมที่เมตตาคำหมื่นนะครับผม เอาให้อีกเราบอกคุณแม่เอาให้เลยเอาให้เลย ครับผมโชคดีโชคหมานครับ ตัวเดียวครับ เก็บ เก็บ มามามาเลยมาเลย กินมานอกกับพด
อันดิบจังกินมันมักดิบดิบตัว
ครับเก็บ ครับผมขอบคุณครับ
กล้วยดิบดิบหรือกล้วยสุก
ครับ ตอนนี้เราต้องเดินวนกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า มีคนมาเรียกนะครับ ชาวบ้านมาเรียกคำหมื่นบอกว่าอยากจะให้คำหมื่นไป รดน้ำมนต์ให้นะครับ ครับ เราก็ต้องเดินวนกลับคืนนะครับ เพราะหมู่บ้านนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านที่คำหมื่นเคยมา ตั้งแต่ตอนที่มากับบัวตองนะครับ เห็นคำหมื่นมาก็เลยอยากจะให้คำหมื่นไปรดน้ำมนต์ให้อีกนะครับ ก็เลยต้องย้อนกลับไปนะครับผม ครับ คุณแม่กำลังเก็บดอกไม้อยู่นะครับ นะครับกำลังเก็บดอกไม้อยู่นะครับ ครับไปชมครับผม ครับผมเหมือนก็จะมาทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านหลังนี้นะครับผม เฮ้ยหยุด ดูครับผู้ปรับข้อมูล สาธุ นะครับผมคำหมื่น ฝ่ายหน้าบ้านนะครับ โชคดีนะครับ อ่ะคุณพ่อยกอธิษฐานเอาอีกครับผม
จังไรเอาไป
สาธุอ่ะมา เดี๋ยวให้เสร็จก่อน
สิ่งที่บดีปัดเป่าออกไปปีใหม่ให้โชคให้มาให้กับขึ้นมาหลายคน
เอานิ่ง เอานิ่งคำหมื่นเฮา โอ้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  รอก่อนนะครับผม เข้ามาเลย โอ้โอ้ <laughs> ไม่ต้องฟ้าครับคุณพ่อครับผมข้านได้ครับ สามรอบสามรอบครับ ครับอีกรอบหนึ่งครับพ่อสามรอบครับผม สาธุ คุณแม่มานั่งหน้าบ้านนี่ครับเดี๋ยวผมจะเป่าน้ำมนต์ใส่หน้าบ้านให้ ครับผมนั่งตั้งเหมือนกันครับผมได้เลยครับผม
รดน้ำมนต์ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ต่อไปก็รดใส่บ้านนะคะแม่ๆรดใส่บ้าน ปราศจากโรคภัยนะคะแม่ๆท่านมีความเชื่อและความศรัทธาในตัวคำหมื่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเป่าเสร็จจะเป็นเคาะบ้านเคาะเรือนเจิมบ้านเจิมเรือนให้นะคะแม่ๆ ให้โชคให้หมานนะคะ ปีใหม่แล้ว คำหมื่นมาค้ำคูณให้นะคะ สองหลังนะคะแม่ๆต่อไปก็เป็นหลังนี้ฝั่งนั้นเป็นหลังที่ทำใหม่นะคะ คุณแม่ท่านบอกว่าเป่าให้ได้สองหลังได้ไหมเราบอกว่าเดี๋ยวให้คำหมื่นจัดให้เลยนะคะ นี่นะคะ
เป่าใส่รถแน่เป่าใส่รถให้แน่
ต่อไปก็ เคาะด้วยนะคะ เคาะบ้าน ให้โชคให้มานะคะ ฝั่งนี้คำหมื่นมารดน้ำมนต์ให้รถมอไซค์ของคุณพ่อด้วย ฝั่งนี้ นะคะท่านบอกว่า ถึงจะเป็นแค่มอไซค์แต่ก็อยากให้คำหมื่นเจิมให้นะคะแม่ๆ นี่นะ
ทั้งกล้วยต่อไปแล้ว
นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับเราออกจากรถน้ำมนต์มาแล้วก็มาลอดท้องช้างอีกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมคุณพ่อคุณแม่ไม่รังเกียจเลยครับผมดูครับผม นี่นะครับ ชีวิตของคุณแม่น่าสงสารมากนะครับ ผมคุณแม่บอกว่า อย่ามีลูกคนเดียวนะครับ ผมเพราะว่า นะครับสร้างบ้านเอาไว้ให้ลูกอยู่ แต่ว่าลูกก็จากไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นชีวิตที่น่าสงสารแล้วก็เลยทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านให้นะครับ ผมโดยที่ ทำทั้งสองหลังเลยนะครับ ผม นี่ครับก็ลอดท้องช้างอีกนะครับ ดูครับผมคนที่ศรัทธามันก็จะ อาการแบบนี้นะครับ ผมคนที่ศรัทธาเชื่อมั่นนะครับ สาธุโชคดีโชคดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาตามแล้ว เหมือนจะรู้เลยครับ ผมว่าจะไปต้องจอดที่ไหน ดูครับ อันนี้เราไม่ต้องนำทางนะครับ ผมเหมือนจะรู้เลย เดี๋ยวให้เขาเลือกนะครับ ผมว่าหลังไหนเขาจะทำพิธีนะครับ เดี๋ยวให้เขาเลือกนะครับ ให้เขาเลือกว่าเขาจะทำพิธีบ้านหลังไหนนะครับ ผม ให้เขาเลือกนะครับ ผมให้เขาเลือกก็จะรู้ไหม โอ้สุดยอดนะครับ ผมสุดยอดเลยนี่ สุดยอดเลยนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมบารมีคำหมื่น มีจริง ๆ นะครับ ผม รู้ด้วยนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรตรงไหน นี่
นี่นะคะ เราจะรดน้ำมนต์บ้านเป็นหลังที่สองนะคะแม่ๆท่านมีความเชื่อ ว่าช้างที่มาทำพิธีรดน้ำมนต์บ้านให้กับท่าน จะ มีโชคมีลาภนะคะแม่ๆปราศจากโรคภัย ท่านบอกว่าท่านเคยทำทุกปีปีละครั้ง ดูน้องหมานะคะ น้องหมาระวังนะคะ น้องหมาระวังเจอบาทาเจ๊หมื่นนะคะ นี่นะคะ มันจะทำพิธีรอดเราก็จะรดน้ำมนต์บ้านด้วยนะคะ คำหมื่นของเราก็เหมือนรู้งานนะคะ ทุกครั้งเขาทำพิธี นะคะเป็นคุณพ่อนะคะท่านมีความเชื่อ กับคำหมื่นนะคะ ก่อนที่เราจะรดน้ำมนต์นะคะ เราจะพา ท่านน้าท่านคุณพ่อลอดก่อนนะคะ3 รอบนะคะ การลอดท้องช้างเขาเชื่อกันว่าเด็กตัวเล็กๆให้เลี้ยงง่ายๆนะคะแม่ๆเลี้ยงง่ายๆโตไวๆเหมือนคำหมื่นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ3 รอบแล้วนะคะ
นั่งตั้งหน้าบ้านนะผมติดต่อน้ำมันต์
นะคะต่อไปก็จะรดน้ำมนต์บ้านนะคะ ให้นะ
นะครับ
หันหลังให้กับคำหมื่นนะคะคำหมื่นจะรดน้ำมนต์บ้านให้ด้วยนะคะ
หมุน
นี่นะคะ
ผมก็ได้อีกได้พ่อผมได้ยังไม่ได้ซอย เปียกยัง
มีระแวงหมาด้วยนะคะ
มาดิมาเร็ว ลุง เอา
ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยสิ่งไหนไม่ดีปัดเป่าออกไปปีใหม่นี้ขอให้ท่านมีแต่โชค รับโชคใหญ่ๆเหมือนคำหมื่นนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระครูประกรรมจงปกปักรักษา ครอบครัวท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
บนสูงจับ ครับผมคอคอโอ้ยบนสูงคอสองเงี้ยเนาะ
นี่เจิมเสาบ้านให้ด้วยนะคะนี่
เสียงดัง
<laughs>
เสียง เสียงดัง เสียง เสียงดัง
โอ้ นะคะ
ถอยเล่นถอย ถอยรุ่น
พิธีของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่คุณน้าท่านใจดีท่านบอกว่าอย่าเพิ่งไปนะคะรอทานกล้วยเพราะท่านกำลังเดินเข้าไปในบ้านไปเอากล้วยมาให้กับคำหมื่นได้กินนะคะ ให้รางวัลคนเก่งนะคะแม่ๆให้รางวัลเจ๊อ้วนนะคะ โอ้ยืนนิ่งเลยนะคะเหมือนรู้งานจริงๆนะคะโอ้ โอ้ดูกล้วยควนโต โอ้ คุณน้านะคะให้กล้วยเป็นเครือเลยนะคะ เมตตาแล้วยังไม่พอนะคะยังรักและเอ็นดูคำหมื่นอยากป้อนกล้วยกับคำหมื่นด้วยนะคะ นี่นะคะโอ้ โอ้คุณน้าบอกว่าให้กินให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ
ออกมา หกเก็บมาหกหกเก็บ เก็บมาเก็บ เก็บหก
นี่นะคะได้กล้วยรางวัลกล้วยเป็นเครือเลยนะคะ
ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณครับคุณแม่กันเร็วสวยสวัสดีค่ะก่อน
ขอบคุณคะ
เสียงดัง่ ดังเสียงก่อนเสียง
กล้วยแล้วโอ้ สั่งทำอะไรก็ทำนะคะเพราะว่าได้กล้วยเป็นเครือเลยนะคะ
บนสูง
นี่นะคะ
กอดีๆกอสูง กอสูงวนกอดีๆนิ่งเข้า
นี่นะคะ
กอดีๆนิ่ง
โอ้เด็กน้อยไม่กลัวเลยนะคะ
นิ่ง
ค่ะนี่นะคะรู้งานนิ่งเลยนะคะ นี่นะคะ ทำงานก็ต้องได้รางวัลนะคะดูนะคะ โอ้รางวัลเป็นเครือเลยนะคะ
หมอแล้วมาดู
โอ้เอากลับมา อยากโอ้หันไปโอ้ยกขาด้วย <laughs> มียกขาด้วยนะคะ น้องหมาบอกว่าน้องหมาเดินวนไปวนมานะคะน้องหมา <laughs> นะคะไปต่อนะคะแม่เดินทางต่อนะคะต่อไป นี่นะคะ โอ้เดินตามของกินนะคะ